สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอ่อ เดี๋ยวคลิปนี้จะมา จะมาดูไอตัวที่เป็นแมตช์พระเอกพระเอกเนี่ย มืออื่นนะ มืออื่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยเนาะ มืออื่นเนี่ย มีคู่คู่แรกคู่แรกของของสัปดาห์นี้ ลิเวอร์พูลเจอเอเวอร์ตันเนาะ ก็คือต้อนรับการมาเยือนเอเวอร์ตัน จริงแล้วคู่นี้เนี่ย โอ้ มหากาพย์อยู่ มาเบิ่งสถิติกันนะครับ มาเบิ่งสถิติกันศึกเมอร์ซีไซด์อ่ะ เอาเฉพาะพรีเมียร์ลีกเนี่ยเนาะ แบบ แบบนับตั้งแต่ปีที่แล้วมาถึงปัจจุบันเนี่ย ปีที่แล้วนี่ ปีที่แล้ว เจอกันอยู่สองเทือ เจอกันอยู่สองเทือแล้วก็ มาปีนี้เจอกันอยู่ละเทือหนึ่งวังเดือน เดือนกุมภาพันธ์ อ่า ก็สถิติสถิติเนี่ยลิเวอร์พูลอยากจะคมๆเนี่ยสามแมตช์ล่าสุดนี่คือ ลิเวอร์พูลเนี่ยต้อนรับการมาเยือน ต้อนรับการมาเยือนเนี่ยสองครั้งในสามครั้งเนี่ยก็ชนะได้ทั้งสองครั้งนะครับ เมื่อวันที่ยี่สิบสี่เมษายนสองพันยี่สิบสองปีที่แล้ว แล้วก็บุกไปเสมอ เอ้ย เออแล้วก็ลิเวอร์พูลบุกไปเสมอ เมื่อตอนกันยายนปีที่แล้วนี่ศูนย์ศูนย์แล้วก็เดือนกุมภาพันธ์ปีสองสามเนี่ย ต้นปี ชนะเอฟเวอร์ตันอ่าต้อนรับการมาเยือน สองศูนย์ ก็ค่อนข้างจะสถิติเนี่ยค่อนข้างจะคมนิดนึง ในหลังๆมาเนี่ยเนาะก็ตามฟอร์มนะครับ เอ่อยังไงก็แอดแอดเนี่ย เชียร์ลิเวอร์พูลแล้ว แล้วก็ด้วยสถิติเนี่ย แมตช์นี้ เจอกันมืออื่นเนี่ย สิบแปดจุดสามศูนย์ เนี่ยเนาะมืออื่น ยังไงก็ลิเวอร์พูลน่าจะน่าจะน่าจะชนะอย่างคิเลไลก็เสมอเอ้าคิเลไลก็เสมอ เออไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะครับ ก็มือเนี่ย เท่าที่ฟังเบิงเนี่ย ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่มีตัวเจ็บเลย แต่แต่จะมีตัวที่ยังยังไม่สดอะไรเพิ่งเพิ่งผ่านทีมชาติมาอะไรประมาณนี้ เอ่อเป็นห่วงอยู่จุดเดียวแล้วผมจะไม่พูดเอเวอร์ตันนะครับเอเวอร์ตันเนี่ยเขาเนี่ยอยู่ในโซนท้ายตารางเนี่ยยังไงเขาเขาสู้ยังไงเขาเขาสู้ยิบตาอยู่แล้ว แต่ลิเวอร์พูลเนี่ยมาดูกองหลังอ่ะ กองหลังผมเป็นห่วง คนเดียวฟันได เป็นห่วงฟันไดคนเดียว แต่ก่อนนี่โอ้โหเป็นไอดอลเลยแล้วเบอร์ซีเนาะโหสมัยผมแอร์เตบอลนี่ก็ ตำแหน่งฟันไดนี่แหละ เออ แกก็ด้วยอายุอานามเนาะสามสิบสองแหละ ก็ก็เข้าใจเข้าใจแหละแต่ก่อนนี่สุดยอดเลยเป็นไอดอลเลย แล้วก็ กลางรับเนี่ย แม็คคาลิสเตอร์แม็คคาลิสเตอร์ หรือว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ จะเป็นใครก็แล้วแต่ก็ค่อนข้างจะ จะยังสดอยู่นะจะยังสดอยู่ไม่ไม่มีอาการบาดเจ็บแอบ พรุ่งนี้เนี่ย มือเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยสไตล์เจเคนคอปก็ สี่ สาม สาม นะบุกทะลุทะลวงทั้งแถวแถวโรเบิร์ตสันโรเบิร์ตสันเนี่ยบอสสดผมคิดว่าน่าจะเป็น น่าจะน่าจะถูกพักแล้วก็ทางด้านขวาน่าน่าจะยังจะเป็นเทนอยู่ กองหน้าเนี่ย ผมชอบหลังๆนะผมชอบนูนเยนอยู่แล้วแหละ แล้วก็ จะถูกเปลี่ยนมากักโปจะเปลี่ยนมาอย่างเงี้ย ดีแอสจะจะหลวดทางฝั่งซ้าย แล้วก็ฝั่งขวาก็ซาร่านะ คิดว่าเอเวอร์ตันเนี่ย โดนอีก สองศูนย์ คีเลไลนี่คือลิเวอร์พูลจะเสมอเสมอถึงชนะ ถ้าชนะนี่ปกติถ้าเสมอนี่คีไลเลยคันแพ้นี่ก็โอ้โห ทางใครทางเผือกเลยเด้อ <laughs> เอาครับ พอหอมปากหอมคอเจอกันมื้ออื่นนะครับคู่แรกนะครับ สิบแปดจุดสามศูนย์ ยี่สิบเอ็ดทับสิบทับสองสาม สวัสดีครับ